คาถาแก้วสารพัดนึกจากหลวงพ่อโอภาสี แสงสว่างจากกลางใจในค่ำคืนที่มืดมน เด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งพนมมืออยู่ใต้ต้นโพหน้าวัดร้าง ชีวิตเขาถูกเคราะห์กรรมรุมเร้า ทั้งหนี้สิน ความรัก และโรคร้าย เขาหมดหนทางจนเหลือเพียงลมหายใจสุดท้ายกับศรัทธาเพียงหยดเดียว แต่แล้วเหมือนฟ้าประทานทางรอด เมื่อเขานึกถึงคำของยายที่เคยสอนไว้เมื่อตอนเด็ก หากชีวิตมืดมน ให้สวดคาถาแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อโอภาสี เขาตั้งนะโมสามจบ แล้วหลับตาแน่วแน่ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภุมมะเทวา ขมามิหัง เสียงสวดจบลง พร้อมกับลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ในห้วงวินาทีนั้น แสงนวลปรากฏขึ้นกลางใจเขา เบา อบอุ่น และเปี่ยมพลัง วันรุ่งขึ้น เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนมีมือศักดิ์สิทธิ์ผลักดันให้เจอทางออกทุกเรื่อง โชคลาภเล็กๆ แวะเวียนเข้ามาไม่ขาดสาย อุปสรรคคลี่คลายโดยไม่รู้ตัว ตั้งแต่นั้นมา เขาสวดคาถาบทนี้ทุกวัน
และเขารู้แล้วว่า ปาฏิหาริย์เริ่มต้นจากศรัทธา สาธุ สาธุ สาธุ